สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันพุธนะครับที่ 3 ธันวาคม ปี 2568 เวลา 5:15 น.นะครับโดยประมาณมาพบกันอีกหนึ่งวันครับสำหรับอู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับ ซ่อมเบนซ์ BM โฟล์ควอลโว่เป็นยุโรปเฉพาะทางผมช่างปื๊ดครับก็คันเมื่อวานนะครับที่เดินทางมาจากจังหวัดโคราชนะ มาเปลี่ยนออยเครื่องครับแล้วก็มาทำระบบไฟนะครับที่กระพริบเร็วนะฮะก็คือตามที่ท่านได้เห็นเลยครับ นะเป็น ไฟเลี้ยวนะด้านกระจกมองข้าง ซ้ายนะ ที่ติดติดดับๆนะครับส่วนด้านขวานะครับก็ ติดปกตินะ ครับก็เป็น S500 ครับรหัสนะครับ W220 ครับ นะท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องระบบไฟนะครับ บางช่วงหน้าจอก็จะโชว์ no นะฮะหรือ malfunction นะครับหรือบางครั้งก็ขึ้น message นะครับนะเกี่ยวกับแรมนะครับก็ให้ตรวจสอบระบบไฟทั้งคันรถนะครับลองเปิดทุกระบบดู นะครับถ้าเกิดดวงไหนมีการกระพริบเร็วนะหรือไม่ติดนะครับก็ลองดำเนินการนะ ถอดประกอบดูนะครับเผื่อจะเจอปัญหาแล้วก็ซ่อมเองได้ที่บ้านนะครับในกรณีพื้นฐานนะครับก็เดี๋ยวผม พามาดูครับคันนี้นะฮะ ก็เป็นลูกค้าเรานะครับก็ มาตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นนะครับก็ตกเช้าก็ดำเนินการให้เลยนะครับก็ นี่ครับตัวที่เราจะเปลี่ยนนะครับตัวแรกคือตัวนี้ครับ ออยเครื่องนะครับรหัสเครื่องยนต์ 2M272 นะครับ นะก็ เดี๋ยวเราดำเนินการสั่งมานะครับส่วนออยเกียร์คงไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะรุ่นนี้ออยเกียร์จะอยู่ในหม้อน้ำนะครับ ลูกค้าได้ไปใส่ออยอากาศมาเรียบร้อยนะครับ นะ ก็ตัดไปนะหนึ่งรายการนะครับอีกรายการหนึ่งครับก็ตรวจสอบเกี่ยวกับสวิตช์ A นะครับเกี่ยวกับน้ำมันเครื่อง นะครับรายการถัดไปก็คือมีเสียงดังเวลาตกหลุม นะครับไม่หน้าขวาก็หน้าซ้าย นะครับจากที่ผมได้ขับน่าจะเป็นหน้าซ้ายดังแรงนะครับเดี๋ยวตรวจสอบเพิ่มไปเลยนะครับก็ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าดวงไหนที่กระพริบ ช้านะครับก็คือดวงนี้ครับ กระจกมองข้าง ซ้าย นะครับก็ อาจจะเกิดปัญหาเกี่ยวกับน้ำเข้านะครับหรือ มีการลัดวงจรนะครับปลั๊กเกิดขี้เกลือตะกันนะครับก็เป็นไปได้หรือตัวหลอดนะครับเกิดเสื่อมสภาพ นะครับ จึงทำให้ไฟเนี่ยติดไม่ชัดแล้วก็กระพริบอย่างที่เห็น นะครับก็เดี๋ยวพาไปดูข้างขวาครับจะได้มีข้อเปรียบเทียบว่า ถ้าสัญญาณไฟเลี้ยวนะครับที่เราใช้นะแล้วปกติเป็นแบบไหนนี่ครับ จะสว่างจ้าแบบนี้ครับ นะแต่ก็จะกระพริบไม่เร็วมากนะครับเป็นจังหวะแบบนี้ครับ นะเพื่อให้สัญญาณนะครับรถไฟตรงข้ามจะได้เห็นว่าเราเนี่ยกำลังจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะครับเพราะฉะนั้นการที่มีไฟเลี้ยวแค่มุมหน้ากันชนนะครับ บางครั้งนะฮะ อาจจะมีรถบังอยู่ข้างหน้า แล้วขับสวนเลนมานะครับการมองเห็นจึงไม่เด่นชัดมากนัก นะครับ การที่เขานำไฟเลี้ยวไปติดที่กระจกมองข้างด้วยก็หมายความว่า จะได้ ช่วยในการมองเห็นสัญญาณไฟเลี้ยว นะครับให้ชัดขึ้น นะครับนะเพื่อยืนยันว่ารถคันนี้มีเจตนากำลังจะเลี้ยวขวาหรือรอเลี้ยวขวาอยู่หรือจอดรถอยู่กับที่หรือขณะขับอยู่แล้วเปิดไฟ นะครับเป็นเหลืองอำพันนะครับนะแบบนี้ครับนะทีนี้เรามาดูด้านนี้เลยครับ ซ้ายนะเดี๋ยวเราจะถอดออกมานะครับเป็นถอดสวมปลอกได้นะครับนะ ก็ไม่มีอะไรยากมากนะครับนะเผื่อท่านทำเองได้ที่บ้านนะครับก็ลองดูครับ นะก่อนอื่นนะครับ ก็เอียงกระจกแบบนี้ครับ แล้วก็แหย่เข้าไปนะฮะในโพรงครับนะโพรงแบบนี้ฮะ นะตรงนี้จะมีที่แหย่อยู่นะครับเป็นเขี้ยวนะเป็นสแตนเลสนะฮะ สีเงินเงินนะครับให้กดลงไปครับแล้วก็ดึงออกมาครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ แต่ก็ต้องใช้ไฟฉายนิดนึงก็ดีฮะ นะครับเดี๋ยวจะได้ไม่เสียหายนะฮะกดนะครับ กดตึ๊กดึง ออกมาแล้วครับ นะฮะ ง่ายๆแบบนี้เลยครับ นะครับข้างในเป็นแบบนี้ครับ นะชุดหลอดไฟก็คือชุดที่ท่านเห็นนี่เลยนะเป็นปลั๊กเสียบ4ขั้ว4พินนะฮะแล้วก็ชุดสำเร็จ ก็เดี๋ยวเราง้างกิ๊บล็อกตรงนี้2ตัวนะฮะแล้วก็ดันมันออกไปได้เลยนะครับดันออกไปด้านนี้นะฮะ แล้วก็ดึงถอยหลังมานะครับเพราะด้านนี้จะมาไม่ได้ นะครับติดปลั๊ก นะฮะ มันจะเข้าซองมันพอดีแบบนี้ครับ นะมีเขี้ยว2เขี้ยวอันนี้ก็มีเขี้ยวเหมือนกันครับด้านหลัง นะที่ยึดอยู่นะครับฝั่งนี้ก็มีเขี้ยวคู่นี้ครับ นะก็เปลี่ยนตัวนี้ครับนะเดี๋ยวเราจะต้องสั่งมานะครับคาดว่าเสื่อมสภาพครับ วงจรจะมีสัญญาณส่องที่พื้นด้วยนะครับก็คือตัวนี้ เป็นไฟส่องพื้นนะครับ เวลาท่านเปิด ล็อกนะครับเพื่อจะเข้ารถนะครับเขาจะมีฉายที่พื้นด้วย เพื่อให้เราเห็นว่าด้านล่างพื้นเนี่ยมีอะไร นะครับ นะมีความส่องสว่างที่เท้าเราด้วยพูดง่ายๆนะทำให้เราเนี่ยอาจจะเดินไม่หกล้มหรือมีอะไร ขวางทางอยู่หรือเปล่าเราอาจจะเดินสะดุด หรือต่างๆนะครับเวลาเราจะมาขึ้นรถก็จะอยู่ท่านี้ครับ นะไฟก็จะอยู่ดวงแบบนี้ ไฟหรี่นะก็จะเปิดออกไป นะครับเหมือนไฟหรี่ฮะความหมายของผมนะเหมือนไฟหรี่ นะก็คือไฟจะฉายแสงลงไปที่พื้นล่างแบบนี้ครับจะได้เห็นชัด นะครับก็ในรถรุ่นใหม่ๆก็มีตัวนี้มาแล้วนะครับส่วนรุ่นเก่าๆบางตัวก็ไม่มีมาให้ส่วนวงจรชุดนี้จะมี2ชุด นะครับสายไฟ4เส้นนะฮะตามวงจรเลยครับ4ขั้ว4พิน ชุดแรกจะเป็นไฟเลี้ยวก็คือชุดนี้ แถวยาวนะครับเป็นหลอด LED นะฮะแถวยาวส่วนอีกชุดหนึ่งนะฮะ ก็จะเป็นคุมตัวนี้ครับ นะมีเงี้ยล็อกอยู่แบบนี้ครับก็คือสามารถถอดได้เหมือนกันครับเนี่ยตัวไฟรองเท้าก็ดันแบบนี้ครับดันเข้าไป แล้วก็ปลดล็อก นะแล้วก็กดตัวนี้ลงครับ นะ ก็ ตัวนี้ก็จะออกได้นะเลื่อนนะขออภัยเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้น ยกตัวนี้ขึ้นยกขึ้นแบบนี้เขี้ยวล็อกมันเซฟไว้ตรงนี้ครับเงี้ยงนี่เงี้ยงล็อก นะครับก็ง่ายได้ฮะดันเงี้ยงเนี่ยฮะแบบที่ผมงัดเนี่ยครับดันแค่นี้ครับ แล้วก็ยกตัวขึ้นครับ เนี่ย ก็สามารถถอดได้นะ แต่นี้ไม่ยังไม่เสียนะฮะเราก็ไม่อยากถอดนะให้ค้างไว้แบบนี้ครับ นะครับเพราะว่ามันแน่นหนาดีอยู่แล้วนะ ก็ฝากไว้ครับสำหรับคลิปนี้นะเป็นประโยชน์ครับ นะท่านไหนที่ ชอบ DIY นะหรืออยากจะเรียนรู้ด้วยตัวเองก็ลองเปิด YouTube ดูก็ได้แล้วก็ หาวิธีถอดหรือ ลองทำดูนะเป็นเบื้องต้นแต่ถ้าเกิดว่าเรา ไม่สามารถที่จะถอดได้นะก็อย่าไปฝืนนะเพราะว่าเดี๋ยวท่านจะไปทำเลนกระจกตัวนี้หักนะครับ ก็จะเสียเงินอีกหลายพันนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะซึ่งใช้เงินเยอะส่วนกระจกด้านนี้มันพับไม่ได้แล้วนะผมลองกดดูมันพับไม่ได้แต่มันเอียงซ้ายเอียงขวาได้ คือทำมุมได้เล็กน้อย เพราะนั้นมีข้างขวาข้างเดียวครับที่ทำงานอยู่ นะก็ด้านนี้ส่วนมากไม่หุบก็ได้นะเจ้าของรถก็ไม่ได้เน้นไว้ เดี๋ยวเราทำตัวนี้อย่างเดียวครับให้ไฟมันกลับมานะ สัญญาณไฟในหน้าปัดจะได้ไม่กระพริบเร็วนะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวผมถอดวางไว้เลย ก็ขอขอบคุณนะครับ FC นะที่ติดตามดูเราแล้วก็ ให้ โอกาสเรานะได้ แจ้งรายละเอียดแล้วก็คอมเมนต์มาในทิศทางที่ดีทุกคนเลยนะครับ ก็เป็นความรู้ครับขอบคุณมากครับอาจารย์อะไรทำนองนี้ครับ นะก็ ผมก็ขอขอบคุณพวกท่านนะครับที่ สนับสนุนนะครับโดยการ ดูเราตลอดบางท่านก็อาจจะไม่กดนะฮะ ก็ลองเผื่อใจนิดนึงถ้าท่านกดนะมีคนดูเยอะบางทีคนที่ใช้เบนซ์นะครับ ก็อาจจะเข้ามาดูเยอะ นะหรือ BM นะก็เข้ามาดูเยอะเพราะนั้นอยู่ที่ ความรู้สึกท่านแล้วกันนะครับจะบอกว่า ต้องกด มันอาจจะขัดใจท่านแต่ถ้าท่านมองแล้วว่าช่างปื๊ดเขาไม่ได้ประโยชน์ไม่ได้เงินจากคลิปที่ทำ มีแต่จะ ให้ประโยชน์ทุกท่านในแต่ละวัน นะก็กดก็ไม่เสียหายนะครับผมว่า นะเพราะผมก็ไม่ได้ ทำคลิปรีวิวเพื่อรายได้อยู่แล้ว นะครับผมเผยแพร่เพื่อประโยชน์สาธารณะโดยแท้จริง ไม่มีอะไรแอบแฝง นะครับก็ถ้าท่านอยากจะช่วยเหลือคนอื่นด้วยไปในตัว นะครับในกรณีที่ใช้รถกันทั่วประเทศนะครับก็คือนึกถึงคนอื่นแหละครับพูดง่ายๆ นะครับก็ ช่วยกันนะคอมเมนต์ก็ได้คอมเมนต์สิ่งดีๆนะฮะแล้วก็กดให้เรา นะแล้วก็ช่วยดูนะ ยอดดูจะได้มากขึ้นผู้คนเข้ามาติดตามจะได้มากขึ้น แล้วก็จะได้ไปกันเป็นกลุ่มๆนะครับกลุ่มผู้รู้ก็จะได้ไปเป็นกลุ่มๆนะเราอย่าไปเพียงลำพังครับเพราะความรู้มันไม่มีการปิดกั้นนะฮะถึงเขาไม่รู้จากคลิปผมเขาไม่รู้จากคลิปอื่นอยู่ดีครับ เพราะฉะนั้นเวลาท่านจะปิดกั้นคนอื่นนะมันไม่สำเร็จหรอกครับมันทำไม่ได้นะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปปิดมันเลยครับนะเปิดใจ นะครับเพื่อ เรามีสิ่งที่ดีๆเข้ามามากกว่าที่เราจะให้คนอื่นอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับนะถึงแม้ว่าจะเป็นคลิปแค่พื้นฐาน นะครับแล้วก็ดูเหมือนไม่มีประโยชน์อะไรมากนัก นะแต่ผมก็ยังมั่นใจว่าในสิ่งที่ผมทำเนี่ยเกิดประโยชน์สูงสุดแน่นอนเพราะดูจากคลิปในหลายๆคลิปแล้ว สาระที่ให้เนี่ยยังน้อยไปนิดหนึ่งส่วนมากจะเชียร์เข้าอู่ตัวเองซะมากกว่าแล้วก็เยินยอตัวเองนะ คุยโวโอ้อวดโม้ไป ทำซ่อมไปแล้วก็ถ่ายให้ดูแล้วก็โม้ไปเรื่อยๆครับส่วนมากจะเป็นสไตล์นั้น นะก็มนุษย์ครับไม่ได้ว่าเลย นะเพราะว่ามันจะได้เป็นกำลังใจเหมือนกันการที่คุยโวอะไรเงี้ยมันก็จะสร้างกำลังใจ ในแต่ละวันอันนี้เข้าใจนะแต่ก็ ไม่ควรจะเกินตัวมากนักนะถ้าท่าน ไม่ได้ ผ่านมาหรือทำนะก็อย่าอุปโลกให้มันมากนักเพราะว่าผมดูแล้ว มันเป็นคลิปลวงซะเยอะ นะครับแล้วก็ผู้ที่ใช้รถเนี่ยบางครั้งเนี่ยมีรถราคาแพง ก็อยากได้แหล่งถูกๆก็ไปซ่อมตามช่างบ้านๆนะซ่อมอยู่ในบ้านซ่อมอยู่ ทีละคันอะไรเงี้ยนะแล้วก็เห็นสไลด์เข้าไป นะรถค่อนข้างใหม่ๆทั้งนั้นเพราะนั้นผมก็ไม่ทราบว่าท่านเอาองค์ประกอบตัวไหนไปชี้วัด ว่าช่างที่ซ่อมอยู่ในบ้าน ขึ้นแม่แรงขึ้นในเข้มีสามขา บางคนก็อาจจะมีเครื่องสแกนมีสตาร์ ตัวเดียว แล้วก็คำพูดให้มันจัดหน่อย นะครับมีภาษาอังกฤษบ้างมีอะไรบ้าง ทำให้พวกท่านเคลิ้มได้ผมก็ คิดว่าสุดยอดนะเพราะนั้น นะคิดหลายๆมุมนะครับหลายๆมิตินะครับการที่จะนำรถ ไปให้ช่างซ่อมหนึ่งคันเนี่ยต้องดูเขาว่าเขามีสถานที่ไหม มีเครื่องมือพิเศษรองรับไหม มีความรู้มากน้อยแค่ไหนมีประสบการณ์สูงแค่ไหน แล้วเขายืนระยะมาเนี่ย นานมากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นเราไม่มีอะไรชี้วัดว่าเขาจะดีหรือไม่ดี นะแต่มีสิ่งหนึ่งครับที่พอจะชี้วัดได้ นะการที่จะชี้วัด ช่างจะดีไม่ดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนรถที่เข้าไปนะครับหรือมองข้างในอู่มีแต่รถ20 คัน30 คันนะครับที่ผมเคยบอกมันไม่ได้ตัวชี้วัดครับเพราะสมัยนี้มันโปรโมทกันได้โฆษณากันได้ นะถ้าใช้คำแบบสั้นๆก็คือละครลิง นะถ้าใช้คำอีกคำหนึ่งก็คือแหกตา นะ จกตาแหกตามันใช้ได้หมดในยุคนี้ยุคก่อนมันอาจจะไม่ค่อยมีใช่ไหมครับแต่ในยุคนี้มันมีแล้วนะครับมีเยอะ เพราะฉะนั้น ช่างที่เดินออกมาพูดเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่า เขาพูดเนี่ย มันก็ดูน่าเชื่อถือหมดเลย นะขนาดผมทำมา30 ปีผมฟังแล้วผมยังรู้สึกเคลิ้มในบางคำเลย นะรู้สึกเฮ้ยมันมั่นใจเว้ยมันโอเคเว้ยมันเปิดเผยเว้ย เพราะฉะนั้นไม่แปลกอะไรที่คุณไม่มีประสบการณ์กันเลยแล้วเพิ่งมาเล่นรถยุโรปหรือเล่นมานานแล้วในสมัยก่อนก็นำรถเข้าศูนย์อย่างเดียวไม่มีอู่นอกมากขนาดนี้ มันก็ไม่แปลกที่ท่านจะได้รับชมรับฟังแล้วรู้สึกมั่นใจ แล้ววิ่งเข้าไปชน นะอันนี้สำคัญมากนะครับนะให้ดูให้ดีว่า เขาทำเพื่อต้องการยอดเข้าอู่หรือเปล่าหรือทำ คลิปเพื่อยอดคนดูในรีวิว หรือทำคลิปเพื่อเจตนาบอก เชิงลึกหรือเชิงตื้น หรือบอกชี้ชัดไปว่า ให้ผู้คนได้รู้ว่าทำในจุดนี้นะแล้วจะช่วยให้เกิดประโยชน์สูงสุด นะอยากจะให้ท่านพิจารณาตรงนี้ให้เป็นพิเศษเพราะนั้นบางคนเสียเวลาไปวกวนนะครับ ไปดูคลิปแบบนี้แล้วก็ มันเสียเวลาผมว่านะครับแล้วมันทำให้การดูคลิปต่อไปของอู่อื่นที่นำเสนออาจจะดูสับสนเพราะท่านดูคลิปที่ลวงมาแล้ว พอท่านมาเจอคลิปแท้คลิปจริงมันจะเกิดความสับสนครับ นะเพราะท่านไม่ได้เรียนมาหรือไม่มีประสบการณ์ในแต่ละวันก็คือไม่มีจุดยืน นะเพราะนั้นก็จะส่าย นะความคิดก็จะส่ายไปส่ายมาช่างคนนั้นก็เก่งช่างนั้นก็พูดถูกช่างคนนี้ก็ใช่ ช่างคนนี้ก็ทำได้เลยช่างคนนี้ก็ถอดประกอบเก่งช่างคนนี้ก็ ดูแลบ้านดีท่าทางจะเป็นคนจิตใจดีช่างอีกคนนึงก็ทำบุญตลอดช่างอีกคนนึงก็อะไรโอ้มันเยอะแยะไปหมดครับ นะสิ่งที่มันลวงตาหลอกตาจกตาท่านมันเยอะมากนะครับบางคนนะทำอู่นะแต่การเสนอใน Facebook ใน YouTube ก็ไม่ได้TikTok ด้วยนะก็ไม่ได้ทำแต่รถ นะทำปลูกต้นไม้บ้างอะไรบ้างเรื่อยๆไปเปื่อยๆนะครับนะเพื่อให้สนองความต้องการนะเพราะว่าจะได้ผู้คนเข้าไปดูเนี่ยจะได้มองภาพลักษณ์ว่าดีเป็นคนจิตใจดี ว่างก็ทำจิตสาธารณะว่างก็ทำบุญ ว่างก็ถวายพระว่างก็ทอดกฐินอะไรเงี้ยอันนี้มันผมว่าเฟซพวกนี้น่าจะเป็นเฟซส่วนตัวมากกว่า แล้วก็เก็บไว้ไปดูในครอบครัวไว้เป็นความหลัง ว่าเราเนี่ยได้ไปปล่อยนกปล่อยปลาได้ไปบูรณะวัดได้ไปสร้างพระได้ไปขัดพระ ได้ไปอะไรต่างๆผมว่ามันเป็น คลิปส่วนตัวนะผมว่า ควรเก็บสตอรี่ไว้ให้กับครอบครัวดูดีกว่า ไม่ควรจะนำออกมาให้FC ที่เขาต้องการรู้เรื่องรถมาดู เพราะนั้น นี่แหละคือสิ่งที่ผมบอกทุกอย่างมันคือภาพลวงตาทั้งนั้น นะครับคนทำบุญ นะบางคนก็จิตกุศลดีอันนั้นเขาจะส่งผล แต่บางคนนะทำฉาบฉวยฉาบหน้า พวกนี้มันไม่ ได้บุญหรอกครับนะครับนะ เพราะฉะนั้น มันมีประสบการณ์มากมายที่ให้ท่านได้เรียนรู้และข่าวรายวันที่ออก นะครับการทำความดีเนี่ยคือการปิดทองหลังพระ ไม่จำเป็นหรอกครับที่ต้องไปช่วยน้ำท่วมหาดใหญ่ ที่จะไปช่วยคนนั้นคนนี้นะแล้วออกกล้องนะ เพื่อโปรโมทนะไม่มีความจำเป็นครับ ทำแบบนี้เหมือนเป็นการลงทุนครับ ผมมองดูเหมือนการลงทุน ว่า พอจะช่วยได้ก็จะช่วย ให้คนได้รู้จักชื่อเสียงตัวเองแล้วสุดท้ายก็เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ไปกิน นะครับมันไม่มีอยู่จริงหรอกครับมนุษย์ทุกคนมีความเห็นแก่ตัวทุกคนครับยิ่งโปรโมทมาก โปรโมททุกวันอัดทุกวันยิ่งมีการลงทุนสูงมาก นะครับ นะ เพราะว่ามันจะต้องมีผลตอบแทนหรือมีเป้าหมายทุกคนนะครับเพราะนั้นทำไมผมถึงกล้าพูดนะ ไม่ได้วกเข้าตัวเองนะเพราะว่าผมทำอยู่คนเดียว นะมันไม่มีผลประโยชน์อะไรเข้าผมอยู่แล้ว ผมก็ทำวันละคันสองคันอยู่แบบนี้ครับก็แก๊กก็แก๊กรายได้ก็ไม่ได้มีสูงอะไร นะรายได้ต่ำกว่าประโยชน์ที่ให้พวกท่านซะด้วยซ้ำไป ต่ำกว่าเยอะมากนะแทนที่จะมีรถเข้าเยอะแยะแล้วมีรายได้สูงกว่า นะมันกลับสลับกันทุกวันนี้ผมก็มีรายได้ที่น้อยกว่าความรู้ที่ให้พวกท่านไปในแต่ละวันซะด้วยซ้ำหรือความเมื่อยล้าหรือมานั่งพูดให้เมื่อยปาก นะเพื่อต้องการสื่อเจตนาให้ท่านได้รับรู้กันทุกคน นะในช่วงแรกๆผมก็พยายามออกคลิปเป็นชั่วโมงเพื่อทำความเข้าใจกับท่านนะท่านไหนที่อดทนได้ นะครับก็จะ มีโอกาสนะที่จะรู้เรื่อง ชัดเจนมากขึ้นเห็นภาพ ง่ายขึ้น ส่วนท่านไหนที่ไม่มีความอดทน ก็น่าเสียดายเป็นที่น่าเสียดายนะครับเพราะในช่วงหลังๆนี้ผมจะพยายามออกคลิปแบบรวบรัดแล้ว นะก็ถ้าเกิดเลื่อนผ่านผมไปในช่วงแรกก็อาจจะเป็นที่น่าเสียดายนะครับ หลักการทำงาน ของรถยนต์หรือหลักการ service ซ่อมบำรุงเบื้องต้น บางครั้งเราไม่ต้องไปขันน็อตถอดอะไรมาให้ดูก็ได้ นะครับ เราใช้คำพูดที่เข้าใจง่ายแล้วสอดคล้อง นะผู้ใช้รถเขามี sense อยู่แล้วมี IQ EQ อยู่แล้วเขาสามารถรับรู้ได้ทันทีเลยว่า อ๋อมันจะต้องเป็นแบบนี้มันจะต้องทำแบบนี้ถ้าไม่ทำแบบนี้แล้วมันเกิดอะไรไอ้ตัวนี้ทำหน้าที่อะไร ถ้ามันเสื่อมมันจะไม่ทำหน้าที่ของมันมันจะเกิดอะไรขึ้นเห็นไหมฮะเพราะนั้นภาพมันจะแสดงออกมาชัดเจนมากถ้าท่านดูผมมาในพันกว่าคลิปนะครับนะก็ยังไงก็ ช่วยกดนิดนึงนะครับถ้าท่านคิดว่ามันเกิดประโยชน์โดยแท้จริงเดี๋ยวว่ากันใหม่นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมช่างปื๊ดครับ ขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวผมถ่ายดูนิดนึงเดี๋ยวจะเข้าไปทำกันเนี่ยครับ A170 นะฮะ มีปัญหาเรื่อง โค้ดนะฮะ เป็นโค้ด50 59นะ 59A0 นะครับ ผมพยายามเข้าไปค้นหาดูใน YouTube นะหรือ ในข้อมูลของสตาร์นะครับ พบว่ามันเป็นตัว รับแรงกระแทกนะหรือเกี่ยวกับถุงลมนิรภัย นะครับแต่ผมเห็นมีอยู่คลิปหนึ่งครับเขาออกมาใน YouTube นะครับที่เขาแจ้งว่ายอยเหล็ก ไอ้ยอยเหล็กเนี่ยมันเกี่ยวกับยางนะผมมาแปลคำว่ายอยเหล็กแล้วเนี่ย นะ ออกจะมั่วหน้าดูเลยนะครับแล้วมีการทำ ขับไปด้วยนะฮะแล้วก็ชี้แจงไปด้วยนะผมก็งงมากนะมีอยู่อู่หนึ่งครับที่ใส่เสื้อแบรนด์ นะครับเป็นช่างใหญ่แล้วครับน่าจะช่างใหญ่ครับ แล้วตอนนี้ทำคลิปคนดูเยอะแยะเลยครับไปฝังเข้าใน คลิปวิดีโอนะครับซึ่งค่อนข้างมั่วมากครับ นะในข้อเท็จจริงแล้วโค้ดรหัสนี้มันไม่ใช่ยอยเหล็กครับ นะเดี๋ยวผมมาแก้ในคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับผมก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมออกคลิปมั่ว นะครับนะโอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ